ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับกลับสู่ Sqortcars วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถ เอส ยู วี ขนาดกลางที่ได้รับการปรับโฉมใหม่อีกครั้ง และยังคงความโดดเด่นทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากขึ้นกว่าเดิม พร้อมหรือยังครับที่จะมารู้จักกับรถรุ่นนี้แบบละเอียดยิบ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาภาษาการออกแบบโคโดดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ไว้ได้อย่างน่าประทับใจ แต่ในรุ่นใหม่นี้ได้รับการ refresh ด้านหน้าใหม่ด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ที่มีลวดลายเส้นแนวนอนที่ดูหรูหราและทันสมัยมากยิ่งขึ้น โคมไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่เฉียบคมกว่าเดิมพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นเลดแนวยาวที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ตัวกันชนหน้าและหลังถูกปรับรูปทรงให้ดูสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายด้านข้างของรถยังคงความเรียบหรู แต่มีการเพิ่มความชัดเจนของเส้นเหลี่ยมที่เน้นความแข็งแรงของตัวถัง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเก้า นิ้วสำหรับรุ่นสูงสุดทำให้ภาพรวมของรถดูภูมิฐานแต่ก็ยังดูสปอร์ตลงตัว ในด้านสีตัวถัง Mazda ยังคงใช้สี Soul Red Crystal ซึ่งเป็นสีเอกลักษณ์ของแบรนด์และมีสีใหม่เพิ่มเข้ามาอีกเช่น Rhodium White Metallic ที่ให้ความหรูหราสะอาดตาโดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกของ ซี เอ็กซ์ ห้า สองพันยี่สิบห้า นั้นแสดงถึงความตั้งใจในการผสานความหรูหราและความสปอร์ตเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารของ ซี เอ็กซ์ ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงในด้านวัสดุที่ใช้และการออกแบบให้หรูหรามากยิ่งขึ้นแผงคอนโซลกลางถูกตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch แอร์ละลายไม้หรืออลูมิเนียมขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือก หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วแบบลอยตัวรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้านหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมระบบความบันเทิงและระบบช่วยขับขี่ เบาะนั่งคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง สิบ ทิศทางพร้อมระบบบันทึกตำแหน่งและมีระบบระบายอากาศในรุ่นสูงสุดวัสดุหุ้มเบาะมีให้เลือกทั้งหนังเทียมและหนังแท้นัปป้าขึ้นอยู่กับเกรดที่เลือกที่วางแขนตรงกลางพร้อมช่องเก็บของและพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ทำให้ห้องโดยสารของ ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่นี้ให้ความรู้สึกพรีเมียมเกินคลาส พื้นที่ห้องโดยสารตอนหลังยังคงกว้างขวางเพียงพอสำหรับผู้โดยสาร สาม คนพนักพิงสามารถพับแยกแบบ สี่สิบต่อยี่สิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานพื้นที่เก็บสัมภาระซึ่งมีความจุสูงสุดประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ลิตรเมื่อพับเบาะหลังลงทั้งหมด ในด้านสมรรถนะ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร Skyactiv G แบบเบนซิน สี่ สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมระบบ G Vectoring Control Plus ที่ช่วยให้การเข้าโค้งและควบคุมพวงมาลัยแม่นยำขึ้นและยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ i-Active เอ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถปรับการส่งกำลังไปยังล้อหน้าและหลังอัตโนมัติ ช่วยให้การยึดเกาะถนนในทุกสภาพการขับขี่ทำได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีรุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก แรงม้าสำหรับตลาดบางประเทศเช่นในสหรัฐอเมริกาซึ่งให้การเร่งแซงที่รวดเร็วและแรงตอบสนองที่เร้าใจกว่าเดิม แต่ยังคงไว้ซึ่งความนุ่มนวลในการขับขี่ตามสไตล์ของ Mazda ในด้านระบบความปลอดภัย ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่นั้นติดตั้งระบบ i-Active Sense ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบแสดงภาพ สาม มิติเพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น สำหรับราคาของ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทไปจนถึงประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ในตลาดต่างประเทศเช่นสหรัฐอเมริกา ราคาเริ่มต้นประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ไปจนถึงกว่า สามหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ในรุ่นท็อปซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้ในตลาด เอส ยู วี ขนาดกลางและยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการรถที่ผสมผสานความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว โดยรวมแล้ว Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของรถ เอส ยู วี ที่มีทั้งความสปอร์ตความหรูหราและความปลอดภัยไว้ได้อย่างครบถ้วน ใครที่มองหารถยนต์ครอบครัวที่ขับขี่สนุกแต่ก็ยังมีความนุ่มนวลในการเดินทาง Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้ คอมเมนต์บอกเราได้เลยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Sqortcars เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่จากเราทุกสัปดาห์ ขีดขีดขีด